สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ร้านนี้ที่เราเคยซื้อมะม่วงเขาไปนี่แหละนะคะ โอ้โห มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ สงสัยจะแพง อืม เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ดอกกล้วยไม้ทำแบบนี้ก็ดีนะ ง่ายๆเนี่ย ทำราวมา แขวนไว้แบบนี้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ
ถ่ายเลยจ้ะ ไปไปดูต้นมะม่วงน่ะ
ไปดูมาแล้วเหรอ
ทำทำเป็นเข่งเป็นเข่งน่ะ
อ๋อ คิดว่าจะไปดูมะม่วงพี่
มันก็ ไม่มันก็เป็นอันนั้นเหมือนกัน
<laughs> มันเป็นอะไรที่มันเป็น
นั่นแหละไปดูพี่พี่ไปเลาะดูก็ได้เป็นเหมือนกัน
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่
กลัวว่านี่คือกลัวว่าแบบมันกัดแล้วยางอะไรมันออกมาใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย พอมันเหมือนโดนเจาะแล้วมันจะ มันจะแบบว่ามันจะแห้งตายทีหลังไม่เป็นแน่นะ
ไม่เป็น
ชัวร์นะ
ไปไปดู
ชัวร์นะ ไม่ชัวร์นะ อันนั้นนะชัวร์นะ
ไม่ตาย
<laughs> รับประกันสองเดือนนะ
มันอันนั้นแล้วมันออกออกแตกใหม่
<laughs> ใบแล้วใช่ไหม โห อันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห อุ้ย อันนี้สวยมากเลย โอ้มีแต่สวยๆนี่ เอาตัวไหนดี น่ารักทั้งนั้นเลย
ของมรกตสถานที่แตกไม่ใหญ่ค่ะ เอาเอาปากอยากให้มันขึ้น ก็ปากอยาก
ใบเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
อืมใบใหญ่เนี่ยนะสองร้อยห้าสิบอ่ะ
จ้า
อืม
เออ
แบบใหญ่ได้นี่
อืมใหญ่อยู่
อ่านองค์ จ้ะ
มันจะได้งามๆแล้วค่ะ
อืม
มันมีหลายลายนะพี่ มันจะมีลายลาย
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ต้นนี้เท่าไหร่นี่เจ้าแม่นี่ ฮะ
หมื่นห้าอันเนี้ยเหรอ
ชมชมเจ้าแม่มั้น
โอ สวยใหญ่เลยเหมือนที่วัดใหญ่อะ
เออหนูเคยเลี้ยงเออ
เอออันนี้เขาบอกอะไรนะร้อยห้าสิบเหรอ
หนูเคยเลี้ยงพันธุ์ไอ้อะไรน่ะ ซาอัว ยักษ์ซาอัว
ห้าสิบมันมีกี่สีวะเนี่ย
สี่ หนึ่งสองสามสามสี่
มันมีกี่ต้นนะ
ห้ามเพิ่นออก
เมื่อไรว่า
ห้ามติดเรา
พอได้เอาตัวขนมไป ว่า
ห้ามมันติดเลยค่ะจะเอาขึ้นอย่างนั้น ติดก็ถอนไปเลยแต่พี่ต้องลงมานี้แล้วก็ ไม่งั้นก็แช่น้ำเลย
เอาหน่อยมะม่วงเมื่อกี้เนี้ยที่ให้ดูรูปอะที่มันออกสีม่วงๆอะเขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
ค่ะ แดงจักรพรรดิจ้ะ
มันกินเป็นยังไงเหรอลืมไปแล้วตอนซื้อ
กินกินแล้วมันมันจะมีมันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของในตัวของเขาแต่ว่า อ่ากินกินสุกอ่ะมันก็จะมีรสชาติหวานเหมือนกันกับมะม่วงทั่วไป ถามว่าอร่อยไหมมันแล้วแต่คนชอบ
เอาจริงๆเขากินสุกหรือกินดิบ ส่วนมากอะ
บางคนก็ชอบกินแบบแก่จัด
เหรอ
แก่จัดมันจะเป็นสามรส
อ๋อแต่
เปรี้ยวหวานมัน
เหรอ
จ้ะ
ดิบดิบแก่จัดอะนะ
ใช่
ก็แสดงมันก็โอเคดีทั้งนั้นนะ
จ้ะแต่มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
จะ
กลิ่นเขาจะแรง
เหรอกินแรงเลยเหรอ
เหม็นเขียวอ่ะคล้ายๆเหม็นเขียวอ่ะ
<laughs> เอฟ ซี กินเหมือนเขียวเลยเขาเรียกแดงจักรพรรดิใช่ไหมเอ้าอันนี้ต้นอะไรเนี่ยสวยจังเลย
อันนี้เบญจมาศเงินจ้ะ
ฮะ
เบญจมาศเงิน
มันต้นอยู่แค่นี้หรือว่าจะโตกว่านี้อีก
ก็ โตประมาณนี้ค่ะแต่มันจะอยู่ได้นานอยู่ ตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อปกติมันจะไม่ได้อยู่ตลอดปีเหรออันเนี้ย
ตลอดอยู่ได้ตลอด
อยู่ตลอดเหรอ
จ้ะ
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
โอ้
เบญจมาศเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระถางให้บอกเขาก่อน ไป
ไปไปอัดคลิป